สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC Insight กับเกษมสันต์ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังต่อนะครับ ถึงเส้นทางประชาธิปไตยของอินโดนีเซีย หลังยุคปฏิรูปการเมือง
Dan tidak
เส้นทางประชาธิปไตยอินโดนีเซียที่เริ่มต้น สมัยประธานาธิบดีบาซารุดดิน
Saya ucapkan selamat
ยูซุฟ ฮาบิบี เริ่มมีปัญหาในการถ่วงดุลระหว่างกลุ่มอำนาจต่างๆ
kepada
ในที่สุดต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ ในปีพ.ศ. 2542 สภาผู้แทนราษฎร ลงมติเลือกนายอับดุลเราะห์มานวาฮิดขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีจากการเลือกตั้งคนแรกของอินโดนีเซีย ประธานาธิบดีวาฮิดพยายามใช้แนวทางการบริหารประเทศแบบประชาธิปไตย และใช้ความเท่าเทียมกันทางศาสนา ลดปัญหาความขัดแย้งในประเทศ ปัญหาคอร์รัปชัน รวมทั้งการลดบทบาททางการเมืองของกองทัพทำให้เกิดความขัดแย้ง พรรคฝ่ายค้านรวมตัวกันผลักดันให้ประธานาธิบดีวาฮิดพ้นจากตำแหน่ง และสสในสภาก็ได้เลือกนางเมกาวตีสุกโนบุตรีขึ้นดำรงตำแหน่งแทน จากกระแสเรียกร้องการปฏิรูปทางการเมืองของประชาชน ฝ่ายการเมืองต้องยอมปฏิรูปการเมือง และแก้ไขรัฐธรรมนูญ เปิดโอกาสให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เลือกประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีได้โดยตรง ประธานาธิบดีอินโดนีเซียมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละ 5 ปี อยู่ในตำแหน่งได้คนละไม่เกิน 2 สมัย และไม่มีอำนาจในการยุบสภา ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยตรงครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. 2547 นายซูซิโลบัมบังยุดุโยโน สามารถเอาชนะนางเมกาวตีสุโคโนบุตรีได้ และเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ได้รับการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน เมื่อหมดเทอมและมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งต่อมาในปีพ.ศ. 2552 นายซูซิโลบัมบังยูดูโยโนก็สามารถเอาชนะนางเมกาวตีสุโกโนบุตรีได้อีกครั้ง และได้เป็นประธานาธิบดีสมัยที่ 2 ติดต่อกัน และจะหมดสมัยในเดือนตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้
Kita menang ataupun atau terlebih kalau kita kalah.
กว่าที่อินโดนีเซียจะเป็นประชาธิปไตยอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ เขาผ่านการต่อสู้และการสูญเสียมามากพอสมควรนะครับ คนไทยเราต้องดูเป็นบทเรียนอย่าให้เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรา สวัสดีครับ